Vlog พักผ่อนหัวหินสามวันสองคืนมาแล้วจ้า รอบนี้ The Standard ของเราเป็นครั้งที่สี่กับคุณอมยิ้มนะคะ เดี๋ยวจะพาเพื่อนมาพักผ่อนกันที่หัวหินแบบชิลๆมาดูบรรยากาศทะเลบรรยากาศโรงแรมปลายเดือนตุลาคมบรรยากาศหัวหินเป็นยังไงบ้าง มาดูคลิปนี้กันอย่างเพลิดเพลินนะคะ มาถึงโรงแรมกันแล้วนะคะ และนี่ก็คือการมาพักที่ The Standard หัวหินครั้งที่สี่ของเรากับอมยิ้มนะคะ แล้วก็นี่คือด้านหน้าโรงแรมนะทุกคน เดี๋ยวเราจะเข้าไปเช็คอินกัน ด้านหน้าโรงแรมเนี่ยเรียกว่าร่มรื่นมากๆนะคะ ต้นไม้สีเขียวเต็มไปหมดเลย อมยิ้มก็คือตื่นเต้นเหมือนเดิมจ้า เช็คอินเสร็จแล้วก็เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆไปดูบรรยากาศภายในห้องพักกันนะคะ ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่ The Standard หัวหินนะคะ นี่เราก็มาพักอยู่ที่นี่สองคืนค่ะทุกคน ก็เป็นทริปอมยิ้ม The Park นะคะ ก็จะพาอมยิ้มมาเที่ยวมาพักผ่อนให้เต็มที่เลย ก็หวังว่าทริปนี้เนี่ยอมยิ้มจะ happy นะคะ ก็ตั้งใจว่าจะมาพักผ่อนกันชิลๆที่โรงแรม ก็เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆมาดูบรรยากาศไปพร้อมๆกันนะ มาดูบรรยากาศห้องกันนะคะ และนี่ก็คือห้องพักของเราเป็น Thai Standard King นะคะ ห้องก็จะขนาดประมาณ สามสิบห้า ตารางเมตร เข้ามาในห้องเนี่ยก็จะมีของน้องหมาเตรียมไว้ให้เลยนะคะ อย่างแรกเพราะว่าของเราเนี่ยมากับอมยิ้มนะคะ นี่คือของก็คือครบมากๆเลยที่เตรียมไว้ให้น้องหมานะทุกคน สำหรับการเข้าพักครั้งนี้ก็เป็นครั้งที่สี่แล้วนะคะ และครั้งนี้ค่ะจองมาในโปรโมชั่น Play and Stay นะทุกคน คือจองโปรโมชั่นนี้เนี่ยค่อนข้างจะคุ้มมากๆเลยสำหรับการพักครั้งนี้นะคะ เพราะว่าเราจะได้สิทธิประโยชน์อย่างเช่น อัปเกรดห้องพักฟรีไปยังประเภทถัดไปนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าใครมีเด็กๆมาด้วยเนี่ยก็สามารถทานอาหารฟรีแล้วก็เล่นน้ำที่สระได้ฟรีด้วย แล้วก็คือได้ฟรีดินเนอร์เซตหนึ่งเมนูเลยนะ คือคุ้มมากๆที่ห้องอาหารลีโด เดี๋ยวไว้ไปดูดินเนอร์ที่ใครไปทานกันนะคะแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยฟรีค่าธรรมเนียมสำหรับสัตว์เลี้ยงของเราหนึ่งตัวด้วย สามวันสองคืนที่นี่อมยิ้มก็สนใจแค่ชามข้าวเท่านั้นค่ะทุกคน เดี๋ยวจะพาเพื่อนไปเดินเล่นข้างนอกกันนะ ถึงเวลาพักผ่อนชิลลิ่งที่ริมสระน้ำริมทะเลกันแล้วนะคะทุกคน และนี่ก็คือบรรยากาศของทะเลหัวหิน อมยิ้มก็คือครบเป็นนักท่องเที่ยวท่านหนึ่งนะคะ
ชอบไหมน้องอม
แต่ก่อนเนี่ยเราไม่ค่อยมาหัวหินเลยนะคะ เพราะว่าบ้านจะอยู่ใกล้โซนพัทยาชลบุรีมากกว่า แต่ตั้งแต่ที่อมยิ้มป่วยเนี่ยเราก็มาหัวหินแทบจะทุกอาทิตย์เลยนะทุกคน คือเรารู้สึกว่าทะเลหัวหินเนี่ยมันก็จะมีบรรยากาศที่ค่อนข้างจะสงบนะ คือเราชอบฝั่งนี้มากๆเลยช่วงเนี้ย อย่างไรก็ตามอย่าลืมทาครีมกันแดดนะคะทุกคนคือเราอ่ะลืมทาครีมกันแดด แล้วเราก็เผลอนั่งเล่นรับลมแดดรับไปรับมาผิวไหม้เลยจ้ากลับห้องมาป้อนข้าวหมาก่อนนะคะ ก่อนที่จะไปนั่งเล่นกันอีกรอบนี่เลย มื้อเย็นของหมาเรานะคะ ก็ enjoy eating มากๆจ้าที่โรงแรมเขามีไอติมให้น้องหมาด้วยนะทุกคน ทานข้าวมื้อเย็นเสร็จก็พาหมามารับไอติมจ้า ที่นี่ก็จะเป็นคาเฟ่ Juice Bar ที่อยู่ด้านหน้าของโรงแรมนะคะ มาถึงมื้อดินเนอร์ของเราแล้วนะคะ วันนี้เรามาทานที่ห้องอาหาร Lido ค่ะทุกคน ก็จะเป็นห้องอาหารภายในโรงแรมที่เป็นอาหารสไตล์อิตาเลียนนะคะ สำหรับมื้อดินเนอร์เนี่ยมันก็จะอยู่ในแพ็กเกจของ Play and Stay นะ ซึ่งเรารู้สึกว่าจะเลือกได้ค่อนข้างหลากหลายเลยแล้วก็เซตสุดท้ายก็จะเป็นขนมหวานนะคะทุกคน ของเราก็สั่งเป็นทีรามิสุแล้วก็คุณสามีก็ทานเป็นไอศครีมนะคะสองสกู๊ป เสร็จดินเนอร์ก็กลับเข้าห้องนะคะ คุณสามีก็อาหารย่อยแล้วก็เลยไปยิมนะคะ นี่เราก็คือยังมีปัญหางงกับอมยิ้มอยู่นะคะ อมยิ้มก็คือหาพ่อไม่เจอจ้า หาพ่อตลอดว่าพ่อหายไปไหนป่าป่าไปยิม ป่าป่าไปยิม เดี๋ยวกลับมา โอเคไหม หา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  ป๊าป๊าหาย รับไม่ได้แล้วทีเนี้ย ทนเสียงเรียกร้องความคิดถึงของหมาที่มีต่อพ่อไม่ไหวนะคะ ก็เลยพาออกมาเดินเล่นค่ะ แล้วก็มารอพ่ออยู่หน้ายิมนะคะทุกคนวันที่สองนะคะ Morning เช้านี้ที่สดใสรอเราอยู่และอยู่ดีค่ะ มาไม่เจอหมามานอนอยู่ตรงนี้จ้า ได้เวลาอาหารเช้ากันแล้วนะคะ ก็นี่แหละคือบรรยากาศช่วงเช้าค่ะทุกคน คือบรรยากาศมันก็แบบค่อนข้างจะดีมากๆเลย เดี๋ยวเราไปทานข้าวเช้ากันเถอะ ช่วงบ่ายๆนะคะ ก็ได้เวลา self care self love แบบฉบับแม่บ้านไดรี่แล้วนะคะ นี่ก็มาที่ยิมจ้า วันนี้ก็มาเล่นแบบไม่มีคนเลย คือรู้สึกว่าเออมันก็เหมือน private ยิมดีนะ นอกจากเข้ายิมแล้วเนี่ย ที่นี่เขาจะมีแพ็กเกจนวด แพ็กเกจสปา แล้วก็จะมีไอซ์บาร์ด้วยนะทุกคน ไอซ์บาร์ก็แบบสลับกับซาวน่านะคะ ส่วนตัวไม่ได้ไอซ์บาร์ที่นี่นะคะ แต่ว่าเดี๋ยวเข้ายิมเสร็จเดี๋ยวจะไปซาวน่า มาซาวน่านะคะทุกคน ที่นี่เนี่ยห้องก็ค่อนข้างจะแบบมันสะอาดมากๆเลย แล้วไว้มันน่ารักมากๆเลยอะทุกคน นี่ก็เดี๋ยวขอตัวไปเข้าซาวน่าก่อนนะคะ หัวหินช่วงที่เรามาก็จะเป็นช่วงประมาณแบบปลายเดือนตุลานะคะ คือฝนตกทุกวันเลยทุกคน แล้วก็ฟ้าไม่ค่อยมีแดดเท่าไหร่ แล้วก็คลื่นค่อนข้างจะแรงนะ คือก่อนหน้าที่เรามาเนี่ยพนักงานบอกว่าเอออยู่ในช่วงมรสุมนะคะ แต่ว่าช่วงที่เรามาก็รู้สึกว่าดีขึ้นแล้ว มื้อเย็นวันนี้เราก็มาทานห้องอาหารภายในโรงแรมนะคะ นี่เป็นแบบอาหารไทยสไตล์ modern modern อิซากายะหน่อยๆ ถึงเวลาเข้านอนแล้วนะคะ เข้านอนของหมาเราก็เป็นหมาแปลกๆค่ะทุกคน เจอกันพรุ่งนี้เช้าจ้า และแล้ววันนี้ก็เป็นวันที่อยู่หัวหินอีกวันนะคะ แต่ว่าเราจะพามาที่คาเฟ่วันวันวันโซเชียลคลับนะทุกคน คือตรงนี้เนี่ยเป็นคาเฟ่ในเครือของอินเตอร์คอนนะคะ เป็นคาเฟ่ที่แบบ Pet Friendly แล้วเราก็มาทุกรอบเลยเวลาที่มาหัวหิน นี่ก็บรรยากาศค่อนข้างจะร่มรื่นนะคะ เงียบสงบแล้วก็อยู่ริมทะเลเลย คือเรารู้สึกว่าแบบเออมันค่อนข้างแบบไว้ดีมากๆเลย ก็พามีมาเดินเล่นแล้วก็มาทานข้าวด้วยนะคะ จริงๆเมนูโปรดที่นี่ที่มาทุกรอบเนี่ยจะชอบทานผัดไทยนะทุกคน รู้สึกว่าแบบเออผัดไทยที่นี่ก็อร่อยดี แล้วก็เดี๋ยวจะขอลาเพื่อนๆไปแล้วนะคะ ก็หวังว่าคลิปนี้เนี่ยเป็นคลิปรีวิวโรงแรม The Standard หัวหิน แล้วก็โรงแรมคาเฟ่ในหัวหินนะคะ ก็หวังว่าเพื่อนๆจะ enjoy เพลิดเพลินนะ เผื่อใครอยากจะมาพักผ่อนกับครอบครัวกับลูกๆ หรือว่าพาน้องหมามาแบบ Pet Friendly Friendly เนี่ยเรารู้สึกว่าหัวหินค่อนข้างตอบโจทย์มากๆนะคะ ก็สำหรับใครที่มีคำถามเพิ่มเติมก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะ แล้วก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ คลิปนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย
เข้าในห้อง